สวัสดีครับน้องๆนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นวันเกิดพี่ไบร์ทนะครับ ก็วันนี้ที่ร้านก็สนุกมากๆเลยนะครับ มีน้องๆมา Happy Birthday พี่ไบร์ทเยอะแยะเลยนะครับรวมถึงคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากๆเลย แล้วก็มีน้องๆนะครับ มาหยิบของเล่นของพี่ไบร์ทนะครับ ไปเล่นก็ดูแลกันให้ดีๆเนาะแล้วก็ มีน้องๆมา ร่วมแบบทานขนมกันเยอะเลยนะครับ สนุกสนานมากเลยวันนี้ขอขอบคุณ น้องๆทุกคนแล้วก็ลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะครับรวมไปถึงเพื่อนๆใน Facebook นะครับ แล้วก็น้องๆทาง YouTube ด้วยที่อวยพรวันเกิดให้พี่ไบร์ทนะครับ ขอบคุณมาก วันนี้เพชรก็เลยจะมารีวิวของขวัญซึ่งแต่จริงๆเต็มตรงนี้เลยเดี๋ยวจะให้ดู อุ้ย นี่ เต็มเลยนะครับ เต็มข้างหลังเลย เดี๋ยวจะ มาดูกันว่าพี่ไบร์ทได้อะไรบ้างนะปีนี้ ฟึบโอเค เริ่มจากของ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ล้ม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  เดี๋ยวนะ เฟรฟเฟรฟเฟรฟได้ไหม วางบนเก้าอี้นะอาจจะดูแปลกๆนะครับอ่ะ อันแรกนะครับ อันนี้ เป็นการ์ดของน้องนัทนะครับ น้องนัทก็เป็นลูกค้าประจำที่ร้านเลยนะครับ อุ้ย ฟ้าร้อง นี่ให้ดูหนึ่งสองสาม ปิ๊งนี่มีพิงกี้พายแบบเด้งออกมาด้วยนะครับ นี่ Happy Birthday พี่ไบร์ทนะครับ Happy Birthday ค่ะพี่ไบร์ทหนูขอให้พี่ไบร์ทสุขภาพแข็งแรงมีความสุข และขอให้ร้าน PONYTHSHOPs อยู่กับพวกเราตลอดไป โอ้โห น่ารักมากเลยมีวาดรูปพี่ไบร์ทมาด้วยนะครับ นี่ แล้วก่อนน้องจะกลับบ้านนะ น้องเอานี้มาให้ด้วยนะครับ เป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะพี่เอกอันเนี้ย เปาะแปะ เม็ดเปาะแปะใช่ไหม เป็นแบบว่าลูกอมเปาะแปะ เดี๋ยวลองทานดู ลูกอมเปาะแปะ มันจะเปาะแปะเปาะแปะโอ้ย เหมือนไอ้นี่เลย เหมือนไอ ช็อกโกแลตผึ้งที่พี่ไบร์ทเคยรีวิวของแฮร์รี่พอตเตอร์ครับ แต่แสดงว่าเขาเอาอันนี้ไปใส่ในช็อกโกแลตแน่เลยมันแล้วมันจะแบบเปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะในปากนะครับ อร่อยมากเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวพี่ไบร์ททานวันหลัง ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ นี่ต้องขอขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับ คุณแม่ใจดีมากๆเลยนะครับ คุณแม่น้องนัท แล้วก็อันต่อมาอันนี้น่ารักมากบอกเลย นี่ อันนี้จากน้องมินนะครับ นี่ น้องมินก็เป็นลูกค้าประจำเหมือนกัน แล้วก็ เจอกันบ่อยๆนะครับ ในงานโพนี่ต่างๆเลยนะครับ คุณแม่น้องมินน่ารักมากๆรวมไปถึงน้องมินด้วยนะฮะสาวกเรนโบว์แดชของเราซึ่งวันนี้นี่เป็นแบบว่า การ์ดพิงกี้พายนะครับ น้องบอกว่าน้องทำตั้ง2วันแน่ นี่มันจะมีมิตินะครับ เนี่ยมีความลึกนะครับแบบนี้ นี่เป็นแบบว่าการ์ด 3D นะครับ ซึ่งแบบว่าคาบจดหมายมาด้วย ปิ้งนี่น่ารักมากเลยนะครับบอกว่า Happy Birthday นะครับพี่ไบร์ทขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงขอให้ร้าน PONYTHSHOPs ขายดีด้วยนะคะ นี่ น่ารักมากๆเลยนะครับของน้องมีนนะครับ นี่ขอขอบคุณมากๆเลย ชอบมากๆเลยนะครับ เป็นการ์ดที่สวยมากๆ อันนี้น่าจะลงสีเป็นสีน้ำนะครับ นี่น่ารักมาก อ่ะ อันต่อมา อันนี้ของน้องน้องโมเอะโมเอะนะฮะใน Facebook ของพี่ไบร์ทนะครับ น้องก็เป็นลูกค้า ประจำเหมือนกันนะครับ น่ารักมากๆเลยนะครับ คุณอาก็น่ารักมากๆเลยนะครับ ชอบซื้อของขวัญไปเซอร์ไพรส์น้องนะครับ นี่วาดเป็นรูปมิกุมาให้พี่ไบร์ทนะครับ Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดค่ะพี่ไบร์ทนะครับ น่ารักมากเลย นะครับ แล้วก็ นี่น้องให้ตัวนี้มาด้วยนะครับ เป็นเคียวเมโลดี้นะฮะตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเคียว doll นะครับ นี่ มีคนโทรมาเดี๋ยวค่อยรับเดี๋ยวค่อยรับเดี๋ยวค่อยรับพี่บอลพี่บอล นะฮะแหมพอตัวเคียว เมโลดี้มาปุ๊บพี่บอลโทรมาเลยนะฮะสงสัยคงจะโทรมา Happy Birthday แต่เดี๋ยวคุยกับน้องๆก่อนนะครับ อันนี้เป็นเคียวเมโลดี้นะคะเป็นเคียว doll น่ารักมากเลย เห็นไหมสีชมพูด้วยนะครับพี่ไบร์ทเคยจะตัดชุดนี้นะคอสเพลย์แต่ว่าสรุปแล้วไม่ได้แต่ง นะครับ แล้วก็มีอันนี้ ช่อดอกไม้นะครับ ช่อดอกไม้จากคุณแม่ คุณแม่น้องบุ๋มนะครับ น้องสาวสุดที่รักของพี่ไบร์ทนะครับคุณแม่ให้ช่อดอกไม้มาน่ารักมากๆเลยขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะครับ นี่โอ้โหน่ารักมากเลยนะครับ นี่อุตส่าห์แบบว่ามาถึงร้านเลย คุณแม่มาด้วยนะครับ เอาดอกไม้มาให้เลย อันนี้เดี๋ยวเพชรจะเก็บไว้ดีๆก่อน เป็นกุหลาบใช่ไหมพี่โขอันนี้เป็นกุหลาบไหม เป็นกุหลาบขาว นะครับอ่ะ มาชิ้นต่อไปนะครับ ชิ้นต่อไป คือชิ้นนี้ของน้องเมเล่นะครับ แล้วก็ครอบครัวนะฮะก็ นี่ของ เป็นการ์ดรูปเรนโบว์แดชนะครับ ขอให้มีความสุขนะครับ นี่น่ารักมากเลย ข้างในจะคืออะไรกันนะ เดี๋ยวเราแกะเลยดีกว่า วันนี้นะครับเพื่อนพี่ไบร์ทก็กระซิบกระซาบกันอยู่ข้างหลังนะครับ ข้างหลังกล้องนะฮะนั่งเล่นตุ๊กตากันอย่างเมามัน เดี๋ยวนะพี่ไบร์ทแกะ คืออะไรเอ่ย ฟึบ ฮุบ อะไรอ่ะ <laughs> คืออะไรอ่ะ เป็นพัด โอ้โห ฟูฟิงมาก เฮ้ยเลิศอ่ะอันเนี้ย น่ารักอ่ะ เนี่ยแบบ อุ้ยแต่น่ารักมากเลยอ่ะเนาะเทียนมี น่ารักนะครับขอบคุณมากเลยนะครับหุยเลิศมากเลยอ่ะได้สังเกตไหมว่า ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ สีชมพูอ่ะ เพราะว่าพี่ไบร์ทเป็นผู้ชายสีชมพู นะครับอ่ะ ต่อไปเลยดีกว่า ต่อไปนะครับเป็นเค้กนะครับส่งมาแบบโอ้โหส่งเคอรี่มาเลยนะครับส่งเคอรี่มานะครับเป็นเค้กจากพี่เหยานะครับ นี่ ไม่เละนะครับนี่ นะครับแล้วก็มีเทียน Happy Birthday ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่ไบร์ทเอาไปแช่เย็นก่อนนะครับน่าจะเป็นเค้กผลไม้หรือเปล่า เฮ้ยไม่ใช่ อุ้ยแต่น่าทานมากๆเลยนะครับ นี่ นะครับ จริงๆมีเค้กที่แบบว่าเซอร์ไพรส์ที่ร้านอาหารด้วยนะฮะสนับสนุนโดยเพื่อนๆที่นั่งอยู่ด้านหลังนะฮะ
กี่ร้องแล้ว
มีการกรีดร้องกัน สักนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็ขอขอบคุณ จอยนะฮะเพื่อนจอยนะครับเอา คาถาพีทีเคียวมาเยอะมากจะบอกพีเคียวจะพีทีเคียวก็เลยกลายเป็นพีดีเคียว มีอันนี้จากภาค Fresh พีเคียวนะครับ เป็นแบบว่าในเพลงจบเห็นไหมเวลาเราดูช่อง9ใช่ไหมที่ว่ามันจะมีตัวพวกนี้อยู่เรียงอยู่ข้างในนะฮะแล้วก็หมุนหมุนหมุน เดี๋ยวจะ รีวิวเร็วๆเพราะว่ามาเยอะมาก อันนี้เป็นของ Shiny Luminous นะครับ อันนี้แบบว่า สีเป็นสีขาวนะปกติมันจะมีเวอร์ชั่นสีชมพูนะครับ แล้วก็ มี อันนี้นะครับเป็นเหมือน deco ที่เอาไว้ติดกับพวกอุปกรณ์แปลงร่างนะครับของภาคสมาย อุ้ยมีเสียงด้วย นี่มีเสียงด้วย นี่โอเค <laughs> แล้วก็ มีพวก deco นะครับ deco ติดต่างๆนะครับนี่เป็น deco ติด อุปกรณ์แปลงร่างมีอีกมีอีกมีอีก อุ้ย deco ได้มาเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเก็บไปก่อน แล้วก็อันนี้เป็น คาถาปล่อยพลังนะครับของภาค Happiness Charge นะครับ
ไวพลี
ใส่ยังไงล่ะ
ไวพลี
นะครับ เป็นอย่างนี้
เอาไว้เพลงค่ะ
อุ้ย สวยมากเลยซึ่งตัวนี้มันเปลี่ยนอันนี้ได้ด้วยนะครับเปลี่ยนหัวได้ด้วยแล้วก็แบบว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอันเนี้ย
ริบบิ้น
ฮะ
ริบบิ้นปะ
ริบบิ้นแบบว่า
ริบบอน
ริบบอน แล้วก็มี Melody Tone นะครับอันนี้เป็นแบบว่า ตัวที่เป็นมีปีกแบบนี้ด้วยนะครับ นี่ แล้วก็ยังไม่หมดแค่นั้น นี่ไม่ใช่ อันนี้ของเขาเอง มี Royal Cock นะครับ ตัวนี้ นี่เป็น Royal Cock จากภาค Smile พิติเคียว เอ๊ะ หมดแล้วเหรอ อ๋อ นี่ยังมีอีก เป็น อันนี้นะครับ เป็น เครื่องแปลงร่างของภาค Smile พีเคียเหมือนกันนะฮะ ที่ว่ามันจะ เป็นแบบว่าเป็นพับตบหน้า แปะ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 อย่างนี้นะครับ ซึ่งพับมันมีมาให้สองอันเลยนะครับ พับตบหน้ามีมาให้ นี่มีอันนี้ด้วย อันนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะครับ นี่ เป็นพับแบบอันใหญ่ นี่ เห็นไหมเวลาแต่งหน้าก็จะมีความฟรุ้งฟริ้งระดับหนึ่ง นะครับ แล้วก็ มีอันนี้ อันนี้ได้มาจากพี่โบ๊ทนะครับ เป็นเค้กเซเลอร์มูนนะครับ เป็นเค้กแบบว่าเค้ก deco เซเลอร์มูนน่ารักมาก นี่ แต่เขียนว่าเป็นเลข24นะฮะจริงๆอายุ25นะครับ ปีนี้ น่ารักมากเลย อันนี้เป็นแบบว่าเวอร์ชั่นของเซเลอร์พลูโตนี่ Happy Birthday มนัสวินนะครับ น่ารักมากเลย ขอบคุณมากเลยครับพี่โบ๊ทนะครับ นี่ นี่น้องเอ็มกับจอยนะครับ เอามาให้ที่ร้านนะครับ มีอะไรอีกไหม แล้วก็มีของเล่นนะฮะ เยอะแยะมากมายนะครับคาถาแปลงร่างจากพี่โกนะครับพี่โกซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด ใช่ไหม ทำไมต้องเบะปากใส่ มีเยอะมากเลยของขวัญจากพี่โกนะ
น่าหมั่นไส้
อิจฉาพี่ไบร์ท อิจฉามากเลยค่ะ
ไม่ต้องอิจฉาครับ
เดี๋ยวจะจุกกลับบ้านให้หมดเลยค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณจอยด้วยนะครับ มาซ่อมอุปกรณ์ แปลงร่างนะครับ ให้เล่นได้เกือบทุกอันเลยนะครับ เนี่ย น่ารักมาก มันต้องตึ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 ง เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เล่นได้ด้วยแล้วนะครับ เนี่ย เยอะมากเลยที่แบบจอยมาซ่อมให้นะครับ เนี่ยหลายอันหลายชิ้นมากเลยนะครับงั้นขอขอบคุณน้องๆทุกๆคนเลยนะครับ แล้วก็ลูกค้าทุกๆท่านนะครับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับ ยังไงวันนี้ไปแล้วดีกว่า มีไหมใครอยากจะทักทายน้องๆบ้าง เนี่ย จะให้ดูว่า แต่ละทำไมเธอต้องปิดบังตัวเองขนาดนั้น แต่ละคนนะฮะกำลัง เฮ้ยกำลังนั่งเล่นตุ๊กตากันอยู่นะครับ นี่อันนี้พี่คิตตี้นะคะ พี่โกนะคะพี่เจแล้วก็พี่เอกนะครับ นี่ ไหนพี่เอกมีตัวอะไรแบบว่าพีคๆโชว์น้องๆบ้างไหมครับ
นี่ค่ะ KO เวฟ 1
นี่คีมีคีโอเวฟ 1
แล้วก็กิลด้านี่ก็ที่ทุกคนตามหา
กิลด้า ใช่
แล้วก็
มีอะไรอ่ะตัวนะ
เซเรนาที่ทุกคนชื่นชอบ
นี่มีเซเรนาด้วย
และที่อยู่ในกล่องนี้ก็คือ
สคาร่า
ซาร่าเลิฟแฟชั่น
สคาร่า ใช่ อันนี้อะไรอ่ะ
แมวแฝดแมวแฝด
อ๋อ แมวแฝดโอเปเรต้าแล้วก็มีโพนี่ด้วยใช่ไหม
มีโพนี่ด้วยครบทีม
เอาพิงกี้พายมาเอาพิงกี้พายมาหน่อยจี
ครบทีมเลยนี่
เอาพิงกี้พายมาหน่อย
อะไรยี่พาย
นู่นนู่นพี่นู่นพิงกี้พายอยู่นู่น
ไฮ
นั่งอยู่นั่นน่ะ
ฉันพิงกี้พายไง สวัสดีทุกคนเลยนะ
นั่นพิงกี้พายอลิ
โอเค ยังไงเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่ไบร์ทไปเล่นของเล่นก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะไปนอนแล้วนะครับ นี่เป็นสิวด้วยเห็นไหม <laughs> เป็นบลมเลยนะฮะบ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ปีนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กันเยอะๆนะ
เขียนว่า
จะได้แจกของ
ซาร่า